เอาเนาะสบายดีเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับ LGG Laosgamergod เนาะกับการเล่นเกม Gray Zone Warfare อีกแล้วเนาะเย้มื้อนี้เราก็มาเฮ็ดภารกิจต่อไปเนาะภารกิจในมื้อนี้ก็ให้มาสำรวจเบิ่งจุดต่างๆอยู่ในบ้านป่าเนาะซึ่งว่าเป็นจุดที่เขาแต้มรูปปั้นปีศาจใส่หั่นเนาะหาจังจื้ออยู่โอเคจะมีอยู่4จุดเนาะให้เราไปเบิ่งตัวนี้มันหยังวะอยู่มองจุดลงจอดฮอใหม่บ่มีหยังต้นไม้ซื่อๆโอเคไปเราก็ไปตามทางเอาเนาะจึงบ่หญ้าจึงบ่บังพุ่นบ้านป่าอยู่พุ่นไปตึ๊บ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 เด้อเด้อเด้อจุดก่อนมามีคนจัดการศัตรูหมดเลยจุดนี้เรามาคนเดียวน่าจะเดือดอยู่เนาะโอเคแวะเข้าเบิ่งเฮือนทางนี้ก่อนซะตึ๊บตึ๊บตึ๊บ MP5 เขาก็บ่ได้เอามาเนาะมื้อนี้เอาปืนตัวนี้มาเพราะ MP5 เขายังติดไฟสายบ่ทันได้เทื่อ <laughs> แม่ง MP5 ใส่ไฟสายบ่ทันได้เอาปืนตัวนี้มาก่อน MGA1 มีลูกบ่บุใส่ลูกใหม่ก่อนโอเคเต็มไปเอาเบิ่งเฮือนตัวนี้เนาะเพื่อจะมีกระแจพอช่วงต้นนี่เฮามาเราต้องสำรวจซอกกระแจก่อนสั้นนี่ก็บ่มีเครื่องปกติจะมีคนนั่นที่เราเคยมาอยู่ครั้งก่อนเนาะอยู่ไอ้ซีซั่นที่1แต่เดี๋ยวนี้บ่มีคนยามแล้วเว้ยไปตัวนี้มันจะให้มาตอน 10 โมงเนาะภารกิจตัวนี้อ๋อนี่ภารกิจตัวนี้ให้ไป 10 โมงถึง 5 โมงเช้าให้มายามมือดึกอย่างเดียวไต่ไฟ <laughs> บ้านนี้ไต่ไฟได้เฮ้ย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 อ้าวมีคนวะน่าจะมีคนยิงกันอยู่ในเนาะแต่บ่แม่นคนของฝ่ายเฮาโอเคตึ๊บตึ๊บตึ๊บรูปงามเลยถ่ายรูปอันหนึ่ง <laughs> งามแล้วถ่ายรูปอันหนึ่งโอเคไปถ่ายรูปลุงเดือนไปจุดที่หนึ่งจะอยู่พุ่นเนาะดอกไฟแดงๆหันแม่นบ่อ้าวมันมีดอกไฟแล้ววะไปมีคนเข้าไปเคลียร์ก่อนเฮาโอ้ดาวตกมีคนเข้าไปเคลียร์ก่อนเฮาเนาะนี่เปิดไฟสายอยู่ในหันแต่เฮาวอนั่นเถอะเฮาไปภารกิจของเฮาก่อนนี่จุดนี้ลุยสวนผักกาดมันมาโอ้ตัวนั้นแม่นสารตัวนี้นี่เขาบูซานี่แม่นบ่นี่แม่นอยู่อ่ะมูแม่นวะมูแม่นวะมูแม่นจุดที่เขาบูซานี่วะเปิดตัวนั่นวะ <laughs> ตึ๊บตึ๊บตึ๊บมีตัวอยู่คีมน้ำ เดี๋ยวมาสอยตัวอยู่คีมน้ำก่อน ตายตัวอยู่คีมน้ำตายตัวหนึ่ง นี่ตัวนี้บ่ แม่นตัวนี้บ่ อ๋อ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ แมงมุม4ขาแมงมุม8ขา เอ้าบ่ทันแม่นวะ เอ้างงภารกิจอะไรนี่มันนี่ซั่นนะ บ่ได้ให้มาซอกอันนี้วะ โอ้บ่ทันฮอดโมงอีก7นาที <laughs> เอออีก7นาทีโอเคโทษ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 ลืม อ๋อเดี๋ยวมาเบิ่งศพเฮายิงหมอเมื่อกี้นี่อยู่ไสวะ หมอยามท่าเรืออยู่ไสวะเดี๋ยวอีก7นาทีเนาะอีก5นาทีแล้ว เราจึงค่อยเข้าไปเฮ็ดภารกิจใหม่ น่าจะแม่นมองเมื่อกี้แล้วแหละ ผู้เล่น <laughs> เอ้าตัวเขายิงตายเมื่อกี้อยู่ไสวะ อันนี้มีอย่างแน่ เสือเกาะหมวกเสือเกาะแต่อันกากาก เอ้าหมอเขายิงตายเมื่อกี้ตกน้ำนี่ ผมมาเบิ่ง เบิ่งบ่ได้ โอเค อีก1นาที <laughs> ตอนนี้ถ้าเวลาเนาะ วันป้าทรงนี้ก็มีคนมาเต็มเลยเนาะเพราะภารกิจไผก็เริ่มฮอดที่แล้วนี่ไป10 โมงแล้ว10 โมงกลางคืนแล้ว Inspect and report ติดโอเคแล้วอันหนึง โอเคไปตัวที่2มีคนเข้าไปยิงกันอยู่ในโอเค อ๋อตัวต่อไป ตัวนั้น แม่นบ่ น่าจะแม่นแหละ นี่อยังน้อยมันก็จุดโคมให้เฮาเนาะก็เบิ่งง่ายขึ้น เด้จุดที่2ติดติดเย่ ไปทางพี่ตัวต่อไปนะ เราเข้าไปเบิ่งเฮือนนั่นก่อน ตึบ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  อ๋อเบิ่งเครื่องอยู่เฮือนนี่มีบ่ ยังเหลือบ่ อ๋อนี่ตายอยู่นี่ บ่มีเครื่องแล้วมันไปเก็บเพื่อนเราที่บอก มีผู้ลินอยู่ไหนเนาะ อ๋อนี่มันเจ็บอยู่นี่ ลองดูกล่องระเบิดมีบ่ จุดสั้น AK74 เก็บเสียงอากาเอาไปนำไป นี่จะเครื่องกากะ เข้าไป ตึบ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  โอเค อ๋อไปทางนี้ ใส่มุมนี้ก็แจเข้า มันจะอยู่ออบนอกเนาะคือว่าเนาะ มันจะอยู่รอบนอก ทางรอบนอกของหมู่บ้านดังนั้นเราบ่จำเป็นต้องเข้าไปในหมู่บ้านก็ได้ มันจะอยู่รอบนอกทางนี้บ่ เดี๋ยวไปซอกมองที่มันไต่คบเพลิงไว้เนาะคบไฟไว้ มืดแต่ว่า <laughs> มืดเนาะ เพราะมันให้มาเฮ็ดกลางคืนเว้ยภารกิจตัวนี้ อ๋อ เสียง แม่งแต่งตัวคือบอท <laughs> แม่ง แต่งตัว
Oh, my bad.
ฮัลโหล
Yeah, my bad. I thought you were alone.
<laughs> แต่งตัวคือบอทอยู่แม่งเอ้ย ก็ว่าเอ๊ะบอทมันบ่น่าจะย่างฮอดพี่นะ อ๋อนี่ หูปั้นตัวต่อไป อ้าวมันบ่ได้ไต่ให้อ๋อมันก็ไต่ให้อยู่ นี่ กด ติดเอ้ ฆ่าหมดแล้ว <laughs> ไปเฮ็ดภารกิจของเขาก่อนเนาะ ก็ยังหน่อยถึงตายเขาก่อนยังได้ภารกิจ อ๋อ อยู่ทางใดอยู่ทางพุ่นคือว่านะ ต้องอ้อมหมู่บ้านไปทางพุ่นเลยคือว่า ไป ย่องไปก่อน แล้วค่อยดันเข้าหมู่บ้านเนาะไปเคลียร์ ศัตรูในหมู่บ้านเพื่อซอกกระแจ อ๋อ เฮ้ยปลาหญ้าตึบเว้ย ตึ๊ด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  อ๋อพี่ อ๋อใส่วะ ผมมีโจรเหรอที่บอก อยู่พุ่นอยู่มองแสงหุ่งๆหุ่นที่บอก ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ มีแสงอย่างหุ่งๆเมื่อกี้อยู่แถวนี้ อ้าวแสงอย่างวะ ผีหลอกผีหลอกเด้ ผีหลอกผีหลอก อ๋อ อยู่ใส่วะ <laughs> ลืมแล้วเลยอีกตัวหนึ่งอยู่ใส่วะ ต้องการ4อัน ต้องการ4อันอีกอันหนึ่งอยู่ใส่วะ คือว่าอยู่ทางนี้นะ คือว่าอยู่โซนนี้ของหมู่บ้านนะ แต่ว่ามันเราอยู่มองใดวะ อ๋ออยู่พุ่นที่บอกโมเมนโอ้นี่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  นี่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  อ๋อ นี่ เย้เรียบร้อยภารกิจเฮาสำเร็จเนาะสำหรับตัวนี้ <coughs> โอเคเดี๋ยวถ้าไปรับรางวัลอยู่แคมป์เนาะโอ้ยบ่ตายรีมานี่มานี่มานี่ตกน้ำแม่งเอ้ยตกแม่งเอ้ยดีแต่ตกเลยยิงได้อ๋อรถกระสุนโอ้เก็บเครื่องก่อนอ๋อโอเคอีกหมอหนึ่งเด็กเอ้าอ๋ออยู่นี่ก็กระแจเนาะหลักๆเนาะหลักๆแล้วซอกกระแจบูมีน้ำหวานทำโบทันหิวไปดันเข้าไปซอกกระแจตึ๊บตึ๊บตึ๊บภารกิจเขาแล้วเนาะแต่ว่าต้องซอกกระแจเท่านั้นตอนนี้เลยต้องมาฆ่าเขาซอกคนกระแจเขาเฮ้ยคนเอาผู้เล่นแต่งตัวคือบอทนี่ <laughs> โอเคไปแม่งมันญาติฆ่าเบิดเลยหมาตายแม่งมันญาติฆ่าเบิดแล้วนะถ้าเขาสิมีกระแจได้จังไหนพวกนี้มันญาติฆ่าจนเบิดไปทางนี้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 โอ้ตบผู้เล่นเก่าเงินตัวนี้มีโตเลยไม่เอ้ยโอ้ปืน SKS โหดแท้วะมีไข่มุกไปมีหยังโอ้กระเป๋า24 245 24ใหญ่กว่าเก่าใหญ่กว่าน้อยหนึ่งเอาบ่วะความจริงบ่อยากได้แหละแต่ว่าเอาเนาะช่วงต้นเกมกระเป๋าหายากอยู่ ใหญ่ขึ้นมา4 5 2ก็เอา ปืนเด้ อ๋อ MC โอ้อันนี้อยากได้อยู่บ่ฮู้สโคปยัง นี่ อันนี้ของ DDIS 2อยู่เฮือนเขาปลดล็อกแล้วบ่วะ เออเว้ย2.5 คูณ 24ลองมันสโคปไก่วะ คูณ4ตัวนี้นะอ๋อตัวนี้สโคปคูณ4อันตัวนี้เด้ ตัวนี้บุคูณ ตัวนี้บุคูณแต่ว่าแน่ง่ายอยู่ โอเค แล้วถ้าสมมุติเอาตัวนี้มาใส่นี่ได้บ่ โอ้ได้เสย คูณ 2.5 เนาะ อ๋อตัวนี้คูณ 2.5 คูณ 2.5 ได้เรื่องอยู่เด้ ก็กลางเป็นค่อยใส่ซะ <laughs> กลางคืนซูมไก่บ่ได้ไป ยังได้เครื่องมาเนาะ กระเป๋าใหญ่แน่ ห้องนี้เดี๋ยวมีเครื่องบ่ ไปใส่ก็จังแม่นบ่หุ่ง <laughs> ไปใส่ก็จังแม่นบ่หุ่งจักหน่อยนะ เจ็บเจอเจ็บเดี๋ยวเบิ่ง ยังมีอยู่ใส่ มีอยู่โตทงเหือนนี่วะ ได้ยินเสียงเนาะ แต่เฮามืดตอนนี้นะ เฮามืดเฮามืด เฮามืดอยู่เฮามืดอยู่ เฮามืดอยู่ อยู่ป่าหญ้า อ๋อผู้เล่น อ๋อ ยินเสียงมันอยู่ใส่วะ เสียงยนต์ใส่กับโบโห มันอยู่พุ่นน่ะ เสียงมันอยู่ทางพุ่นน่ะ เอ้ย กูปืนบ่ใส่ แม่งเอ้ย กูเห็นหัวมึงแล้ว กูเห็นหัวมึงแล้ว ไอ้ เบิดบอสองคนสู้ แสงไฟใครวะ ต้องกระแจเนาะ ขอกระแจเนี่ยจากลูกดู เอ้ย ขอกระแจเนี่ยดู กระแจ กระแจ อยากได้กระแจ ตอดเฮาบ่ฮู้แน่ใจว่าอยู่เฮือนเฮาซื้อได้บ่ <laughs> เอาไปก่อน ลืมเบิ่งเว้ย ว่าอยู่เฮือนเฮาสามารถซื้อดอทได้บ่ อ๋อ ห้องนี้ ห้องภารกิจ โอเค อ๋อ ชั้นสองคือว่ามีกล่องแหละ ชั้นสองมีกล่องแต่คือว่า ตู้ยา อ้าว มีล็อกอีกแล้ว ตะกี้ก็ล็อกว่ะ ตะกี้บ่ได้ล็อกแหละ อ๋อ ไป ผู้เล่น มีแต่ผู้เล่นเว้ย มีแต่ผู้เล่น โจรแล้วบ่มี บ่มีโจรให้ยิง บ่มีโจรให้ยิงก็บ่มีกระแจแล้วเว้ย บ่มีโจรให้ยิงเว้ย แล้วสิเอากระแจใส่มาวะ โอเค เนาะ อย่างน้อยภารกิจเฮาสำเร็จ ถอนทัพกลับไปก่อน ไปส่งภารกิจก่อน เอาไว้เวลาที่ว่าบ่มีผู้เล่นอื่นมาแล้ว แล้วเฮาจึงค่อยมาอีกคำหนึ่งเนาะ มาค่อยๆ เคลียร์ แต่ว่าก็ถือว่าเคลียร์ง่ายเนาะ <laughs> เพราะมีผู้เล่นอื่นมา โอ้ แทบจะบ่ได้ยิงปืนเลยหั่นติ เพราะว่าแต่กี้ตอนมาฮอบทำอิดเนาะ แม่งตายโคตรรัวเลย <laughs> เดี๋ยวนี้เริ่มยังไคแล้ว พอมีผู้เล่นอื่นมานำ มาก่อนหลาย โอเคเนาะ ไป เอาไปเจอกันใหม่อยู่ในภารกิจต่อไปเนาะ สำหรับเกม Gray Zone Warfare